สวัสดีครับผมไก่กิติโชตินะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำตัวนี้ครับอ้าววิด้าเซลนะครับผมตัวนี้นะครับถามว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมก็แน่นอนครับช่วยในเรื่องของนะครับการเสริมสร้างพลังงานนะครับให้กับเราเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นแล้วแข็งแรงมากขึ้นนะครับมันช่วยไปถึงเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับถ้าเซลล์ดีร่างกายก็ดีนะครับช่วยให้ระบบประสาทของเรานะครับสามารถที่จะส่งนะครับการสื่อสารออกไปนะครับในระบบระหว่างเซลล์ด้วยกัน ก็จะทำให้นะครับร่างกายของเราของคนเราเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะคึกคักนะครับสนุกสนานได้ขึ้น สามารถทานได้วันละ สองถึงสาม นะครับซองนะครับผมวันนี้นะครับวิธีการหนึ่งอย่างนะครับก็คือทานกับน้ำอุ่นนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับทานกับข้าวหรือทานกับอะไรก็ได้ แต่วันนี้ผมขอเสนอกับทานกับน้ำอุ่นก่อนอ่ามีผู้ช่วยครับพี่ถุงช่วยตัดซองนิดหนึ่งอ่า นี่ครับผม อ่า ตัดซองแล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยอ่านี่ครับ นะครับได้ไงต่อครับ
อ่าใส่น้ำค่ะ
ง่ายๆครับ ใส่น้ำเอาเท่าที่ต้องการนะครับแต่ถ้าเกิดเยอะไปก็อาจจะรู้สึกว่าจืดขึ้นนะครับผมโอเคครับที่เหลือคือนี่เลยครับคน นะครับ
เรียบร้อย
อ่า อ่า ต้องบอกได้เลยครับกลิ่นเนี่ยจะเหมือนโจ๊กนะครับผมกลิ่นจะเหมือนโจ๊ก อืมหอมอยู่ครับมีคนบอกนะครับพี่กบบอกว่าสามารถใส่กับเขาเรียกว่าแม็กกี้ได้นะครับผมอ่ะโอเค
หยอดแม็กกี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับลองชิมดูนะครับ อืมโอเคเลยครับน้ำต้องอุ่นนะครับเพราะถ้าน้ำร้อนเนี่ยอาจจะไปทำให้บางส่วนบางอย่างเนี่ยก็
วิตามิน
อ่าวิตามินเนี่ยสูญสลายหายไปบ้างนะครับผมฉะนั้นน้ำอุ่นนะครับย้ำโอเคครับลองทานกันดูนะครับ